แปลกไหมคะ ทั้งที่ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของเรานะคะ แต่น้อยมากค่ะที่จะมีคนที่ตั้งใจที่จะสอบเข้าภาษาไทยโดยเฉพาะ หรือตั้งใจที่จะเรียนภาษาไทยโดยเฉพาะ พี่ฟินเป็นหนึ่งคนที่ตั้งใจที่จะสอบเข้าภาษาไทย โดยมีความใฝ่ฝันว่าจะเป็นนักเขียน มีความใฝ่ฝันว่าจะเป็นนักพูด ความฝันว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าว ทำไมถึงเลือกเรียนภาษาไทยมีใครพอตอบได้ไหมคะ มีใครอยากแสดงความคิดเห็นไหมคะ เชิญค่ะ
กระผมนายมนัสชัยโคกเปื่อยนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยครับ ผมมีความใฝ่ฝันว่า ผมอยากจะเป็นครูภาษาไทยครับ มันแสดงให้เห็นว่า พวกเราทุกคนจำเป็นที่จะต้องอนุรักษ์ แล้วก็ใส่ใจในภาษาไทยให้มากยิ่งขึ้น
เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจนะคะสำหรับเมื่อสักครู่นี้ หลาย ๆ คนอยากเป็นครูค่ะ ในที่นี้มีใครอยากเป็นคุณครูไหมคะ มีไหมคะ มีใครอยากเป็นคุณครูไหมคะ งั้นเอาใหม่ค่ะ มีใครอยากรวยไหมคะ ที่ถามมาทุกคำถามนะคะ ไม่มีใครยกมือเลยยกเว้นคำตอบคำถามนี้นะคะ ใช่ค่ะ เราอยู่ในสังคมทุนนิยม ทุกๆวันที่เราจะต้องใช้เงินจับจ่ายซื้อของ ทุกคนอยากรวยค่ะ แต่ใครจะคิดว่าวันหนึ่ง จะมีแพลตฟอร์มหนึ่งในการขายของออนไลน์ ที่เราสามารถใช้ทักษะในการพูด มานำเสนอหน้าจอได้ ใครจะคิดว่าวันหนึ่ง Facebook จะมีการไลฟ์สด พี่ฟินเริ่มไลฟ์สดเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว ด้วยเหตุผลของการที่ธุรกิจที่ทำอยู่ เริ่มมีปัญหา แล้วมีสินค้าคงคลังอยู่เป็นจำนวนมากหลายล้าน วันหนึ่งนั่งมองสต็อกสินค้ากับภาระหนี้สินที่เกิดขึ้น นะคะ จากการทำธุรกิจ พี่ฟินมายืนอยู่ตรงนี้วันนี้ คือการสร้างแรงบันดาลใจของเด็กเอกภาษาไทยทุกคนค่ะ เด็กเอกไทยก็ปังได้ เด็กเอกไทยก็รวยได้ เด็กเอกไทยก็ใช้สามารถที่มีอยู่สร้างรายได้มหาศาลได้
สงกรานต์ปีนี้ คนดีสิกลับมาบ่
สมมุติว่าผู้ชายคนนี้ขายแบงค์พันในราคา200พี่ฟิล์มขายแบงค์พันในราคา200ซื้อกับใครคะซื้อกับใครคะระหว่างผู้ชายคนนั้นกับพี่ฟิล์มอยากได้เบอร์เขาอะก็ซื้อกับเขาแล้วกัน ขายสมุดได้กระดาษกี่แผ่น ก็ต้องบอกให้ครบเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะไม่คุ้มค่าราคาจะแพงต่างๆนานาเป็นสิ่งที่เป็นความกังวลอยู่ในใจของลูกค้าทำตัวเราเองให้เป็นลูกค้า แล้วตอบให้ได้ว่าความกังวลนั้นคืออะไรนี่แหละค่ะหลักการง่ายๆในการคำนวณล่วงหน้าว่าเราจะเสนอขายอย่างไรแล้วพูดเลยค่ะในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาน่าจะกังวลอยู่ข้างในแล้วก็แก้ไขปัญหากับลูกค้าให้ได้เมื่อรู้ว่าเขากลัวว่าจะปลอมสร้างจุดเด่นลดจุดด้อยให้กับสินค้าให้ได้นะคะบางคนอาจจะบอกว่าไม่รู้ว่าลูกค้ากลัวอะไรตอบถามตัวเองเลยค่ะ ตัวเองกลัวอะไรตัวเองกังวลอะไรเริ่มต้นด้วยความกังวลนั้นนะคะ ประเด็นต่อไปคือเรื่องสำคัญ ราคา ไม่ได้สำคัญเท่ากับการสร้างอารมณ์ให้ซื้อ บางทีของเป็นพันนะคะบิวได้ สร้างอารมณ์ได้ของชิ้นนี้มีเพียงแค่3ชิ้นสุดท้ายเท่านั้น ถ้าคุณซื้อ3ชิ้นสุดท้าย คุณจะได้เป็น3คนสุดท้ายของล็อตแรกเมื่อก่อนหน้านี้นะคะในช่วงปลายปีที่ผ่านมามีรถอยู่คันหนึ่งของ BMW ออกมาใหม่ค่ะแล้วเขาก็ present ว่ารถคันนี้มีเพียงแค่11คันแรกในเมืองไทย คำว่า11คันแรกมันหมายความว่าอะไรเดี๋ยวมันก็มีคันที่12มาแต่ตอนนี้มันมีแค่11คันก่อนถูกป่ะแค่นั้นเองแต่มีคนคนหนึ่งค่ะตัดสินใจซื้อรถคันนี้ภายในระยะเวลาเพียง20นาทีเพราะว่าคำนี้ค่ะ11คันแรกในเมืองไทยใช้เวลาเพียง20นาทีในการตัดสินใจเพราะว่ารถคันนั้นเหลือเพียง1คันสุดท้าย บิวอารมณ์ค่ะคนคนนั้นคือดิฉันเอง นะคะ ใส่เลยค่ะโปรอะไรซื้อตอนนี้ได้อะไร คุณมีเวลาแค่1นาทีค่ะ
ไปค่ะ
โอ้โหไปค่ะ
ครีมกันแดดของเรานะคะ ไม่เยิ้มแน่นอนค่ะ คุมมันได้อย่างดีนะคะ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย เพราะว่าเป็นเนื้อมูสคล้ายแป้งนะคะ ไม่ทำให้อุดตันเพราะว่าเนื้อบางเบา ครีมเนื้อกลมกลืนกับผิวไม่วอกเข้ากับสีผิวของเราได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กันแดดได้จริงเพราะว่ามี SPF ถึง 40 บวกบวกบวก
PA บวก
เออ
3 2 1 ไป
ติ๊ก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 
3
ออกแถลงการณ์จากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้นะคะก็ได้มีครีมดีๆนะครับกันแดดดีๆมาแนะนำให้กับลูกค้าทุกคนนะครับได้รู้จักคือฟิโอล่านั่นเองครับ
เหลือเวลาอีก30 วินาทีค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาลองพื้นถูกใจไม่มี
รองพื้นอะไรคะคุณแม่คะ
รองพื้นนะคะทาหนังช้ำแบบมอสนะคะ
เลิศค่ะเลิศ
หนังหน้าปลุกหนังหน้าพังเหมือนถูกสงครามครั้งที่สองมานะคะรองพื้นของเรานะคะก็ช่วยกู้หน้าให้คุณได้นะคะ
เลิศค่ะรองพื้นของเรานะคะลูกค้านะคะไม่ต้องกลัวกังวลเรื่องการหน้าเทานะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวกังวลเรื่องเป็นผิวแพ้ง่ายไม่ต้องกลัวนะคะซึ่งรองพื้นของเรานะคะเป็นรองพื้นที่ดีมากๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ
30 วินาทีสุดท้ายค่ะ
บางคนนะคะอยากจะเป็นสาวเกาหลีค่ะแต่อยู่เมืองไทยก็จะกลายเป็นสาวเทาหลีค่ะ
เลิศค่ะคุณแม็กกี้ค่ะโปรโมชั่นของเรานะคะก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะกลิ่นหอมนะคะเนื้อบางเบานะคะ
วันนี้พี่ฟินจะไม่มีคะแนนให้แต่วันนี้คือประสบการณ์ค่ะที่นำมามอบให้นี่คือสิ่งที่เราได้หลังจากการเรียนรู้ไปเพียงแค่3ชั่วโมงค่ะถ้าคุณเรียนรู้เพิ่มเติมทุกวันคุณจะได้มากกว่านี้หลักการขายหลักการพูดเพื่อให้คนอยากฟังเกิดจากการทำซ้ำๆจนเกิดความเรียนรู้ทุกคนเหมือนกันหมดเมื่อกี้คือการขายแต่ใครจะซื้อหรือไม่ซื้ออยู่ที่กลยุทธ์ของเรานะคะถ้าเราเนื้อหาดีมากแต่ทำให้คนติดตามไม่ได้ไม่สนุกเนื้อหาที่เราทำขึ้นมาก็เปล่าประโยชน์แต่ถ้าเราเนื้อหาดีด้วยวิธีการดีด้วยกลยุทธ์ดีด้วยปิดการขายน่าสนใจด้วยทุกอย่างก็ยิ่ง perfect ทุกคนก่อนก้าวที่10จะมีก้าวที่1เสมอ เมื่อเริ่มก้าวที่1เราจะไปถึงก้าวที่10ได้ไวถ้าเราไม่หยุดเดิน ต่อให้วันนี้คุณเป็นคนไม่เก่งเลยทำไม่เป็นเลยพูดไม่ได้เลยแต่คุณเป็นคนขยัน มีมากต่อมากแล้วค่ะคนขยันที่เอาชนะคนเก่งค่ะวันนี้ได้รับเกียรติที่มายืนอยู่ตรงนี้แม้ว่าไม่ใช่อาจารย์ที่จบทางสายที่เป็นครูโดยเฉพาะแต่ได้รับเกียรติมาพูดตรงนี้ เพื่อ เป็นครูให้ทุกคน นะคะ จนกว่าจะพบกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจและขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังหวังว่าทุกคนจะได้ไปต่อ หวังว่าวันหนึ่งจะเห็นทุกคนโดดเด่นนะคะไม่ว่าจะในวงการไหนทุกคนมีคุณค่าของตัวเองนะคะขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่านะคะพี่ฟิล์มเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้และมีความอบอุ่นในตัวเองนะคะมีเสน่ห์แล้วก็สามารถถ่ายทอดความรู้ต่างๆนะคะที่พี่ฟิล์มนั้นได้เรียนมาหรือได้ทำงานมานะคะในอาชีพการค้าขายของออนไลน์นะคะทำให้เรานะคะแล้วก็ตัวของผมเองนะคะได้รับความรู้อย่างเต็มที่แล้วก็รู้สึกเป็นกันเองอย่างมากนะครับขอบคุณ
ความรู้สึกในวันนี้นะคะที่หนูได้มาฟังพี่ฟิล์มเนาะหนูก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆอะค่ะแล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวหนูเองด้วยแล้วก็เพื่อนๆของหนูด้วยค่ะ
สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันครับในเรื่องของการพูดโน้มน้าวใจ หรือสำหรับใครที่อยากที่จะทำธุรกิจออนไลน์หรือการไลฟ์สดนะครับ ก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ได้ครับ
ส่วนตัวก็อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยอยู่แล้วก็สามารถนำไปใช้ในครั้งต่อๆไปได้แน่นอนค่ะ
ก็ขอบคุณที่พี่เขามาสอนประสบการณ์ เอาความรู้มาให้ทำให้หนูสามารถไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ตอนแรกก็เกิดจากขับรถผ่านสระบุรีก่อนแล้วก็แวะเข้าไปดูสตูดิโอของนางนะคะ ก็เห็นว่าแบบสตูดิโอเล็กๆ แต่ทำไมสร้างเงินล้านได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเด็กเราก็น่าจะทำได้นะคะ ก็คิดถึงนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันนี้ก็เลยได้รับเกียรติจากหมอฟิล์มมาบรรยายให้น้องๆนักศึกษาฟัง สร้างแรงบันดาลใจนะคะในการทำอาชีพทางภาษาไทยเนาะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปเป็นสายงานเดิมๆที่เราเคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยน้องๆเขาก็ได้ฝึกคิดไว้กระตู้หูกันอะไรอย่างเงี้ยได้ฝึกขายของออนไลน์นะคะก็สนุกสนานก็ขอบคุณหมอฟิล์มมากๆค่ะ
สิ่งที่เราเรียนรู้ไปวันนี้ทั้งหมดจะหายไปลืม จำไม่ได้ในเวลา 72 ชั่วโมงนะคะพี่ฟินมีทริคง่ายๆ 3 คำสำหรับคนที่อยากใช้ภาษาไทยแล้วรวยทำทันทีค่ะ